สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ดำเนินรายการโดยผม สุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของ Yamaha ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารงานของคุณประพันธ์ พลธนวสิทธิ์ รองประธานกรรมการบริหารของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด ซึ่งเป็นผู้บริหารคนไทยตำแหน่งสูงสุดรองจากญี่ปุ่น โดยคุณประพันธ์นั้นเข้ามาบริหารงานในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ปรากฏว่าเจอวิกฤตต้มยำกุ้งในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป ต้องมีการปรับบริหารโครงสร้างหนี้ใหม่ ปรับโครงสร้างขององค์กรใหม่ทั้งหมด รวมถึงการบริหารบุคคล การบริหารพนักงานที่มีมากกว่า สองถึงสามพัน คนนั้นเป็นเรื่องยุ่งยากมาก รวมถึงการบริหารงานขายและการนำพาองค์กรไปข้างหน้า ซึ่งกว่าทุกอย่างจะลงตัวก็ปรากฏว่านะครับในช่วงกลางปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม Yamaha เปิดตัว automatic รุ่นแรกนั่นก็คือ Nouvo หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี โดยมีไมเคิลโอเว่นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับอาเซียนทุกประเทศ ช่วงเวลานั้นนะครับทุกค่ายต่างก็ปรามาส Yamaha ว่าไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านั้น Honda เคยนำรุ่น Lead สกูตเตอร์ สอง จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย แต่ปรากฏว่าคนไทยไม่ให้การยอมรับ ดังนั้นการเปิดตัว Yamaha Nouvo รุ่นแรกจึงใช้คำว่า Automatic หลีกเลี่ยงคำว่าสกูตเตอร์ แม้ว่าในช่วงหนึ่งปีแรกยอดขายจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ สามพัน คันต่อเดือน แต่ทำได้เพียงแค่ แปดร้อย คันต่อเดือนเท่านั้น ให้หลังหนึ่งปี Yamaha ได้มีการปรับสีสันลายกราฟิกใหม่ให้กับ Nouvo ลายไฟเป็นครั้งแรก ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น กระแสเริ่มตอบรับมากขึ้น มีวัยรุ่นนำไปตกแต่งสร้างกลุ่มขึ้นมา โดยเฉพาะกลุ่มแรกของเมืองไทยก็คือ Yamaha Nouvo โชคชัยสี่ แถวลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร จากนั้นกระแสของ Nouvo ก็เริ่มดีขึ้น มาได้โอกาสตรงที่ว่า Yamaha เปิดตัวรุ่น Mio ในช่วงปลายปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยมิติตัวรถที่เล็กกว่า เบากว่า ขับขี่คล่องตัว และก็ราคาถูกมากเพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน บาท และ สามหมื่นหกพัน บาท ขณะที่ Nouvo วางราคาอยู่ที่กว่า ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นการเปิดตัวของ Mio ในช่วงปลายปี สี่สิบหก ทำให้กระแสของ automatic Yamaha เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่ารถครอบครัวทุกรุ่นในขณะนั้น ส่งผลให้ยอดขายของ Mio นั้นเติบโตในช่วงหนึ่งปีแรกอย่างทันทีทันใด และส่งผลพลอยให้ Yamaha Nouvo นั้นขายดีขึ้นเป็นเงาตามตัว ในช่วงเวลานั้นต้องบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ จากราคาของ Mio เริ่มต้น สามหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นหกพัน บาท กลายเป็น สี่หมื่น มื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท นี่คือราคาตลาดหน้าร้านของดีลเลอร์ทั่วประเทศ แต่วัยรุ่นก็ยังแย่งกันจับจองเพราะว่ารถขาดตลาดไปทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นกระแสที่เกิดขึ้นกับ Mio และ Nouvo นั้นเป็นเรื่องที่พลิกความคาดหมายของทุกค่ายเป็นอย่างมาก ไม่มีใครเชื่อว่า Yamaha จะทำได้ แต่ Yamaha ก็ทำได้เรียบร้อยแล้วในช่วงเวลานั้น และหลังจาก Mio ออกจำหน่ายได้เพียง สาม ปี Yamaha ก็เปิดตัวรุ่น Fino ออโตเมติกรุ่นที่ สาม เข้าสู่ตลาด มาในคอนเซปต์ที่ว่า Modern Classic ซึ่งปรากฏว่ายอดขายในช่วงปีแรกนั้นยังไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่ากระแสยังไม่เกิดขึ้นกับวัยรุ่น มีเพียงผู้ใหญ่อายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปมาซื้อฟีโน่ไปขับขี่ และอีกหนึ่งปีถัดมาในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ปรากฏว่ากระแสของฟีโน่เกิดขึ้นอย่างถล่มทลาย รถนั้นผลิตไม่เพียงพอต่อการจำหน่าย ส่งผลให้ยอดขายนั้นพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และอีก หก ปีถัดมา Yamaha ก็สามารถขายฟีโน่ได้ถึงกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคัน นี่คือประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของ Yamaha กับออโตเมติก สาม รุ่นแรกที่ได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลายกับตลาดเมืองไทย และในช่วงเวลานั้น Yamaha ได้มีการจัดกิจกรรม Guinness Book World of Record Yamaha Fino วิ่งเป็นแถวขบวนยาวมากกว่า สามพัน คัน ทำสถิติโลกบันทึกไว้ใน Guinness Book ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล กลายเป็นกระแส Talk of the Town สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับฟีโน่มากยิ่งขึ้นไปอีก จากนั้นมา Yamaha ได้มีการพัฒนาออโตเมติกออกมาอีกนับ สิบ รุ่น ไม่ว่าจะเป็น Nouvo Elegance Nouvo หนึ่งสองห้า Mio หนึ่งสองห้า รวมถึง Filano Grand Filano รุ่นปัจจุบันนี้ที่ขายดิบขายดีต่อเนื่องจาก Fino ที ที เอ็กซ์ Twin City Cubic เอ็น Max รวมถึง Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุด ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบสปอร์ตออโตเมติกอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี แบบ วี วี เอ หรือว่าวาล์วแปรผัน ให้อัตราเร่งที่รุนแรงในช่วงรอบต่ำปานกลางถึงรอบสูงอย่างต่อเนื่อง มันให้ความเร็วปลายที่เหนือกว่าคู่แข่งขันในขณะนี้อย่างเห็นได้ชัด นับเป็นพระเอกตัวใหม่รุ่นเรือธงของ Yamaha ในขณะนี้เลยก็ว่าได้ ย้อนหลังกลับไป สิบห้า ปีที่แล้ว ไม่มีใครคาดคิดครับว่ารถออโตเมติกของ Yamaha จะแจ้งเกิดมาได้ถึงวันนี้ กับยอดขายที่มากกว่า สอง ล้านคัน และก็เชื่อว่าในอนาคตนั้นรถออโตเมติกจะยังคงอยู่คู่คนไทยตลอดไป โดยมีส่วนแบ่งตลาดที่เป็นรองเพียงแค่รถครอบครัวเท่านั้น และหลังจากที่ Yamaha ประสบความสำเร็จกับรถออโตเมติกทุกรุ่นที่ผ่านๆมา ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา Yamaha มุ่งเน้นมาที่กลุ่มรถสปอร์ตมากขึ้น เริ่มจาก Yamaha YZF อาร์ สิบห้า Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่มีความโฉบเฉี่ยวเร้าใจ แตกต่างจากคู่แข่งขัน ก็คือ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อย่างเห็นได้ชัด YZF อาร์ สิบห้า นั้นต้องบอกเลยครับว่าสร้างปรากฏการณ์ยอดขายที่ดีตั้งแต่มีการเปิดตัวขึ้นมา โดยวางราคาอยู่ที่ แป ปดหมื่นห้าพัน บาท วางจำหน่ายครบ สาม ปีก็มีการเปลี่ยนโฉมใหม่เป็น YZF-R สิบห้า ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือคันนี้นี่เอง การพลิกโฉมของ YZF-R สิบห้า รุ่นใหม่นี้ ต้องบอกเลยครับว่ามีจุดเด่นที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่งขันอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของ Upside Down เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบ วี วี เอ วาล์วแปรผัน ให้อัตราเร่งที่รุนแรงมากขึ้น รวมถึงไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากในขณะนี้ และนอกจากรูปโฉมดีไซน์ที่มีความแหลมคมแล้ว เครื่องยนต์นั้นยังให้พลังแรงม้าที่สูงกว่าใครถึง สิบเก้าจุดสามหนึ่ง แรงม้า อัตราเร่งยอดเยี่ยม พลังแรงบิดที่เหลือเฟือ ส่งผลให้ยอดขายของ YZF-R สิบห้า นั้นยังคงสูงโด่งอย่างต่อเนื่องต่อไป โดยวางราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เดิมทีก็เกรงว่าราคานี้ผู้คนอาจจะไม่ยอมรับ แต่ปรากฏว่าราคา เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั้นเป็นราคาที่ทุกคนยอมรับได้ และภายหลังการเปิดตัว YZF-R สิบห้า ในช่วง หนึ่ง ปีแรกนั้นก็ปรากฏว่า Yamaha ได้เสริมตลาดรถสปอร์ตขนาด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี กับ YZF-R สาม เปิดตัวพร้อมกันกับ Exciter หนึ่งห้าศูนย์ อย่างยิ่งใหญ่ที่สนามช้างเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีการเชิญนักบิด MotoGP ถึง สี่ คนนะครับมาร่วมงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ รอสซี่ ลอเรนโซ แบดลีย์ สมิธ และพอล เอสปากาโล โดยวางราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ประกบกับ Kawasaki Ninja สามร้อย ขณะเดียวกันนั้น YZF-R สิบห้า ก็ประกบกับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ก็จะเห็นว่า Yamaha นั้นเปิดศึกรถสปอร์ตทั้งสองด้าน และก็สามารถครองใจผู้ใช้คนไทยได้อย่างมากมายถล่มทลายในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จุดเด่นของ YZF-R สาม ก็คือเรื่องของรูปโฉมดีไซน์ที่มีความสวยงาม ไฟหน้าตาเพชรที่สวยคม บวกกับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ให้พลังแรงม้าที่สูงถึง สี่สิบสอง แรงม้า เหนือกว่า Ninja สามร้อย อย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นการแจ้งเกิดของ YZF-R สิบห้า YZF-R สาม จึงเป็นการกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กลุ่มรถสปอร์ตของตัวเอง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา อดีตความยิ่งใหญ่รถสปอร์ตของ Yamaha ในช่วง ยี่สิบ ปีถึง สี่สิบ ปีที่แล้ว วันนี้กลับคืนมาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามครับ การเปิดตัว เอ็ม ที ศูนย์ สาม อีกรุ่นหนึ่งในช่วงที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ากระแสของ เอ็ม ที ศูนย์ สาม นั้น คนไทยกลับไม่ชื่นชอบเท่าไหร่นักด้วยดีไซน์ที่ไม่โดนใจ แต่เมื่อมาถึงการเปิดตัวของ M-Slaz หนึ่งห้าศูนย์ Sport Naked เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี บล็อกเดียวกันกับของ YZF-R สิบห้า รุ่นแรก ก็ปรากฏว่าด้วยดีไซน์ที่มีความแหลมคม โฉบเฉี่ยว เร้าใจ เปิดตัวด้วยราคา แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ในงาน Motor Expo สองพันสิบห้า ปลายปี พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ปรากฏว่านี่คือการเปิดตัวที่ทำให้ Yamaha นั้นต้องตกตะลึงกับยอดจับจองที่สูงสุดอันดับหนึ่งถล่มทลายเหนือความคาดหมายด้วยการฉีกดีไซน์นะครับที่แตกต่างจากที่ผ่านมาของรถสปอร์ตในเมืองไทย รวมถึงมิติของรถที่มีความสั้นกระชับ บวกกับโช้คอัพหน้าหัวกลับหรือว่า upside down และท่วงท่าการขับขี่ที่ความเท่ smart เหนือใคร จึงไม่น่าแปลกใจครับว่า M-Slaz หนึ่งห้าศูนย์ จนถึงขณะนี้ยังคงครองความยิ่งใหญ่ยอดขายสูงสุดอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ของ Yamaha ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ